สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์โชเร่สวัสดีครับอาจารย์ซิตี้ออย ผม tux muay thai นะครับ วันนี้เราจะมีจะมาวิเคราะห์ one หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ ช่วงนี้งานผมยุ่งมากนะ แต่ว่าผมได้รับปาก เอฟ ซี ช่อง tux muay thai ไว้แล้วว่าผมจะ มาวิเคราะห์วิจารณ์ศึก one หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ คู่ต่อไปนะฮะ จะเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่น ฟลายเวทนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง รถถัง จิตรเมืองนนท์ กับน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยยิม ตั้งแต่น้องโอมาใช้สีเสื้อฮาม่ามวยไทยยิมเนี่ย
อืม
ก็ฝีมือ drop ลงไปเลยเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องหมัด
ครับ
<coughs> ตั้งแต่น้องโอ มาซ้อมที่เมืองไทยไม่ได้อยู่กับอีโว
ครับ
หมัด ของน้องโอเนี่ย drop ลงไปเยอะเลย
ครับ
ผมผมผมสังเกตนะอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าตั้งแต่เขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วซ้อมที่เมืองไทยเนี่ยอาวุธโดยเฉพาะหมัดของน้องโอเนี่ยหายไปเลย
ครับ
อาวุธที่สวยงาม นะครับก่อนหน้านั้นที่เขายังซ้อมอยู่กับอีโวที่สิงคโปร์
ครับ
หมัดของน้องโอสวยงามมากโดยเฉพาะลูก
คอมโบ
upper แล้วหมัด combo หนึ่ง สอง สาม upper ตัดลำตัวฮุกโอ้โหบอกได้เลยว่าเนียนกริบสวยงามมาก แต่หลังๆมานี้ไม่เห็นเลยมีแต่เตะ เตะแล้วก็เตะหรือไม่รู้ว่าเขาฝึกอาจารย์เกหรือเปล่าเตะอย่างเดียวเตะแล้วก็เตะ
ครับ
จนลืมหมัดนะครับตอนอยู่ที่สิงคโปร์น่าจะฝึกหมัดเยอะ
ครับ
นะครับ ก็วิจารณ์ตามความเห็นส่วนตัวของผมนะเขามาอยู่กับอาจารย์เกเขาก็มีแต่ลูกเตะเพราะว่าอาจารย์เกชอบสอนลูกเตะแล้วก็เตะเตะแล้วก็เตะเพราะเขาเน้นเตะนะครับส่วนค่ายต่างประเทศเขาจะเน้นหมัด
ครับ
ดังนั้นตอนที่น้องโออยู่อีโวเนี่ยหมัดเขาดีมาก
ครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อผมลองไปหาดูเทปเก่าๆตอนที่น้องโอเป็นแชมป์โลกได้เลยหมัดสวยงามมากหมัดหนึ่ง สอง upper หนึ่ง สองตัดลำตัวหนึ่ง สองฮุกน้องโอทำได้เนียนตานะครับ แต่หลังๆมานี่หมัดไม่มี <laughs> หมัดแบบไม่ดีเลยนะครับ เขาต้องมาเจอกับนักชกที่ได้ชื่อว่าเป็น The Iron Man นะฮะ อึดถึกทนพระเจ้าประทานพรให้มันโอ้โหรถถัง จิตรเมืองนนท์ต้องบอกว่ารถถังอ่ะ ฝีมืออ่ะถ้าเทียบกันจริงๆนะสู้น้องโอไม่ได้หรอก
ครับ
ฝีมือ สู้นักมวยไทยหลายๆคนน่ะไม่ได้เลยถ้าชกกติกาห้ายก
ครับ
โดนปรับจับตับแทงแบบเสียมวยเลยสู้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นกติกาห้ายกแต่ว่าด้วยรูปแบบกติกาวันนวมเปิดนิ้ว มันเอื้อให้กับนักชกที่มีร่างกายอึดถึกทนและมีพลังหมัด ที่ดีขยันออกอาวุธแบบรถถัง
ครับ
และมีร่างกายแข็งแกร่ง อย่างรถถัง สร้างชื่อเสียงไประดับโลกได้
ครับ
นะครับและตอนนี้รถถังเขาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยสู้กับน้องโอโอสู้ไม่ได้เขาไม่ประกบให้เจอกันแน่นอนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับสู้กันไม่ได้แน่นอนแต่ปัจจุบันนี้
ครับ
รถถังคือเบอร์หนึ่งของโลก
ครับ
นะครับแล้วก็เลเวลการออกหมัด ไอ คิว มวยจากเมื่อก่อนรถถังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม ครับ
เดินหน้าเข้าหาอย่างเดียวแต่ทุกวันนี้รถถังมีโยกหัวมีดึงหัวหลบมีศอกมีโอ้มีทุกอย่างเลยเรียกได้ว่า
ครับ
ไอ คิว มวยรถถัง สมบูรณ์แบบ เพราะเขาเป็นนักชกระดับโลกแล้วเกมนี้รักพี่เสียดายน้องแต่ผมมองว่ารถถัง จิตรเมืองนนท์ชนะแน่นอน
ครับ
จะชนะคะแนนหรือว่าน็อกถ้าชนะคะแนนก็มองว่ารถถังไม่อยากทำ
ครับ
เพราะใจพี่ใจน้อง
ครับ
ผมต้องมองอย่างนั้นเพราะว่าน้องโอเนี่ย ตอนที่เขาชกกับก้องธรณี นะครับ น้องโอก็โดนก้องธรณีกดซะ
ครับ
มีเป๋ให้เห็นเลยนะครับแต่ว่าก้องธรณีเป็นนักมวยที่ผมบอกได้เลยว่า ต่อยให้ตายก็ไม่ได้เป็นแชมป์โลกเพราะไม่มีใจเพชฌฆาตไม่มีใจปิดเกมท่านก้องธรณีมีใจปิดเกมเหมือนยูกิโยซะ และมีร่างกายที่อึดถึกทนเหมือนรถถังก็ไม่มีใครสู้ได้ถ้าเทียบระหว่างก้องธรณีฝีมือก้องธรณีเนี่ยโอ้โหจัดจ้านเก่งมากแต่ว่าสิ่งที่ก้องธรณีไม่มีก็คือหัวใจในการปิดเกมและร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งเทียบกับรถถังไม่ได้นะ ดังนั้นเกมนี้รถถังจะมาเจอกับน้องโอเนี่ยซึ่งเกมนั้นเราเห็นแล้วว่าน้องโอโดนก้องธรณีต่อยมีอาการให้เห็นเลย ไฟนี้ผมเชื่อว่ารถถังสไตล์เขาเดินหน้าฆ่าลูกเดียว หมัดเท้าเข่าศอกจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับขึ้นอยู่ว่าน้องโอ จะทน ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
กับพายุหมัดพายุเตะ พายุโหด บ้าพลังของรถถังนะครับเพราะยังไงรถถังเนี่ยจัดเต็มแน่นอนเพราะเขาต้องการกลับมาเป็นแชมป์โลกเหมือนเดิมถึงแม้ว่า
ครับ ครับ
จะมีเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้องเรื่องศักดิ์ศรีมวยแต่รถถัง พิเศษกว่านักมวยไทยทั่วไป เขาเป็นมืออาชีพชกคือชก
ครับ
เขาเป็นมืออาชีพมากดังนั้นเป็นงานยากสำหรับน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยซึ่งซึ่งช่วงหลังระบบป้องกันหมัดหลวมมาก
ครับ
และไม่ดีและโดนต่อยจังๆเมื่อไหร่มีอาการให้เห็นตลอดด้วยสภาพร่างกายที่ถดถอยอายุมากขึ้นนี่เป็นเรื่องปกติเรื่องของสังขารนะครับดังนั้นเรามองว่าน้องโอมีโอกาสแพ้น็อกรถถังสูงมาก
ครับ
อย่างน้อยที่สุดแพ้คะแนนในเกมนี้นะครับนี่ส่วนตัวของผมนะ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าน้องโอจะหาวิธีเอาความเก๋า มาใช้กับความโหดความดุดันของรถถังได้หรือเปล่าเราก็ต้องมาดูเกมอีกทีแต่จะให้ผม ฟันธงว่าใครมีโอกาสชนะผมก็มองว่ารถถัง จิตรเมืองนนท์มีโอกาสชนะเรามองตามตามรูปแบบเกมที่ควรจะเป็นนะครับถามว่าน้องโอมีโอกาสชนะไหมมีมีอยู่แล้วล่ะเรื่องของหมัดมวยแต่โอกาสที่จะน็อกรถถังหรือว่ากดรถถังร่วงเนี่ยมันก็น้อยมาก
ครับ ครับ
ขนาดโดนศอกเต็มเต็มรถถังยังไม่ร่วงอ่ะ ผิดมนุษย์มานานจริงเลยรถถังเลยนะก็ต้องดูว่า น้องโอจะเอาอาวุธอะไรมาจัดการ รถถัง จิตรเมืองนนท์
ครับ
และผงาด คว้าแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง ท่านคิดว่ามีโอกาสไหม
ยากครับ
ยากโอ้ยตอบยากเลยผมไม่คิดเลยเหรอครับอาจารย์โชเล่ไม่คิดเลยยากมากคุณฟันธง
รถถัง
รถถังก็น่าจะเป็น สิ่งที่หลายๆคนคิดเหมือนกันนะครับแต่ยังไงสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นมหาบุรุษ เป็นนักชกที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศไทยของเรามาอย่างยาวนาน ไม่ว่าใครจะแพ้ชนะผมก็เชียร์ทั้งนั้นนะครับอยากให้นักมวยไทยของเรานั้นมาสร้างชื่อเสียงที่ประเทศญี่ปุ่นและก็ประกาศศักดาให้โลกเห็นว่ามวยไทย number one นะครับก็อยากจะให้ทั้งคู่นั้นชกกันอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ
ครับ
ใส่เดือดให้ชาวญี่ปุ่นได้เห็นเลยว่านี่แหละอาวุธมวยไทย พวกญี่ปุ่นจะได้รู้ว่ามวยไทยระดับ high class ระดับ high level เขาชกกันยังไงระหว่างรถถัง จิตรเมืองนนท์กับน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยยิมนะครับไฟนี้นะถ้าน้องโอหมัดตีเหมือนเมื่อก่อนนะแจ๋วเกมจะสนุกกว่านี้นะครับหวังว่าน้องโอจะฟิตซ้อมเรื่องหมัด
ครับ ใช่ครับ
ให้ดีกว่าเดิมนะครับอย่ามัวแต่เตะถ้าเตะเนี่ยเอารถถังลงไหม
ไม่ลงครับ
ไม่ลงแน่นอนนะครับ รถถังจุดอ่อนคืออะไรท้อง กับขานะครับเนี่ยมีแค่นี้แหละที่เห็นที่รถถังโดนเตะแล้วพอมีอาการหน่อยก็ขาแล้วก็โดนท้องเนาะถ้าเรื่องของหน้าของคางบอกเลยเรารถถังไม่ลง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะลูกเตะลำตัวเตะแขนเอารถถังไม่ลงแน่นอนเตะขาเนี่ยมีโอกาสสร้างความเจ็บให้กับรถถังเพราะไฟหนึ่งที่เขามาต่อยที่ญี่ปุ่นน่ะโดนลูกเตะคาบคิกเข้าไป
ครับ
รถถังก็มีอาการขาเจ็บให้เห็นเหมือนกันผมจำไม่ได้ว่าต่อยกับใครต่อยที่กรุงโตเกียวนะต่อยกับนักมวยคิกบ็อกซิ่งนะครับตัวใหญ่กว่านะครับไฟนั้นก็ถือว่ารถถังมีอาการให้เห็นเลยนะครับนี่ก็คือจุดอ่อนของรถถังนะครับก็เป็นเกมการชกที่น้องโอจะต้องวางแผนให้รัดกุมให้ละเอียดรอบคอบถ้าคุณอยากจะ
ครับ
ได้แชมป์อีกสมัยหนึ่งนะครับผม tux muay thai ขอบคุณครับอาจารย์ออยขอบคุณครับอาจารย์โชเล่ สำหรับเซียนมวยทุกท่านที่รับฟังผมอยู่นะครับ ถ้าคุณเล่นก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะคู่นี้เกิดได้ทั้งสองหน้านะครับเพราะเขาคือสุดยอดนักมวย
ครับ
แห่งยุคนี้นะถึงแม้ว่าน้องโอจะเป็นนักมวยที่ช่วงปลายอายุละนะครับแต่เขาก็
ครับ
ยังเป็นเสือเฒ่าที่มีเขี้ยวเล็บอยู่นะครับสวัสดีครับ